Dreamy Vincent
สิ่งที่เราตื่นเต้นที่สุดในการมาทริปจีน คือไปช้อปปิ้งที่ Pop Mart ค่ะ วันนี้เราอยู่ Pop Mart ที่ฉางซาค่ะ เขาของเยอะมากทุกคน มีคอลเลกชันคริสต์มาสออกใหม่ แล้วก็มีสิ่งที่พาอยากได้ด้วย
So cute!
วันนี้เราซื้อมาหลายอย่าง แต่ไฮไลท์ของเราคือกล่องใหญ่สี rainbow ค่ะ มาแกะกันค่ะ มีคนเปิดกล่องไม่ได้ค่ะทุกคน
มันก็จะ
โอ้โอ้โอ้การเปิดกล่องสไตล์ไทยค่ะ กลับหัวกลับหาง น้องออกจากกล่องแล้วค่ะ น่ารักมาก ผลงานชิ้นนี้คือการร่วมมือของ Pop Mart กับ Instinct Toy ค่ะ รุ่นนี้มีชื่อว่า Dreamy Vincent ค่ะ อย่าปลุกเขานะคะ เขากำลังฝันดีอยู่ค่ะ ตาของเขาเป็น magnet นะคะ เรามีตาให้เปลี่ยนอยู่2แบบค่ะ แล้วก็มีขี้มูกให้เขาด้วยค่ะ จากที่พอหาข้อมูลมานะคะ รุ่นนี้มีอยู่ 3 สีค่ะ สีที่เรามีคือสี rainbow อีกสีหนึ่งคือสีพาสเทล แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นสีใส ๆ ค่ะ เพื่อนๆ พอเพิ่งรู้ว่าปากมันสามารถขยับขึ้นลงด้วยค่ะ สงสัยมีคนตกหลุมรักใน art toy ชิ้นนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแกะที่เหลือกันค่ะ